วันนี้เราเรามีเรามีแผนที่จะพาผู้โดยสารของเราเนี่ยไปส่งที่โดยมีผู้โดยสารเอด้าเอ็ดเวิร์ดนั่งอยู่ข้างๆนะครับ เปิดเพลงโตเกียวดีเพื่อการขับขี่ที่ดีตึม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 อะอะไรนะ I wonder if you know how they live in Tokyo Fast and Furious
<chuckles>
ได้ได้ยินเสียงทุกคนกระตุกไปหมดเลยพี่รีคอมหนึ่งนะ
ได้เลยครับดิฟ
อะฮะ
ดิฟดิฟ Fast and Furious อันนี้คือเรียนขับรถไหมโอ้นี่ตอนปสี่นะโอ้นี่ขับรถไม่ได้
มันจะอร่อยนะ
อืมชมนกชมไม้ ชมไม้ชมไม้ชายตา
อย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าพี่เอสแบบว่าอุ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เสียงอะไรอะ
โอ้นี่มันมีสิ่งแปลกๆจริงด้วย
สวัสดีครับอร่อยไหมเก
มีช้าง
เนี่ยเขาต้องเก่ง
กล้ามาก เกกล้าทำกับการเกิดของฉันได้ไงเฮ้ยแบบนี้มันต้องเคลียร์กันละ
เขาทำการกล้วยได้ไงอ่ะ
อ๋อ นั่นคือโอดี้กินช้างอยู่ใช่ไหม?
อี วันนี้อยากลองกินมั่งอ่ะโอ้ดีว่าหมูเด้งอร่อยมากแน่ๆเลย
เอาดีพี่เชื่อว่าไปเถอะ หมอ
พักชอบ
อันนี้ก้านกล้วยเหรอดีอันนี้ก้านกล้วย
อืมอืม
เคย เคยเห็นแบบ
พี่ทำไมมันมีมันเพลงมาเล่ามันตามมามันตามมามันตามมา
โอ้ดีโอ้ดีโอ้ดีมันมีมันมี
พี่มันมีช้าง ว้าวว้าว
โอ้โฮ
สวัสดีครับ ไปอย่าชนอย่าชนอย่าชนแป๊บนึงแป๊บนึงตึมตึมตึมไอ้ตึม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 
โอ้ดีวิ่ง โอ้ดีขับดีๆขับดีๆ
เฮ้ย
ตึมตึมตึม I wonder if you know how they live in Tokyo
ขับ เขาจะรีวิวโตเกียว
Fast and Furious เอ้ยรอดแล้ว
ยัง
รอดแล้ว
ไม่ ไม่ใช่ว่ามันมานั่งอยู่ข้าง ๆ นะ ไม่เอา
ไม่ใช่ว่านึกว่ามันนั่งอยู่ข้างๆมันนั่น
ไม่มีมาตามไปแล้วเหรอมาตามไปแล้วเหรอ Fast and Furious
อะไรเหรออะไรเหรอ
ดีฟดีฟดีฟ Fast and Furious
โอ้ยโอ้ย
Yeah, boy.
โอ้ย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 อะไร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 มาจากไหนมาจากไหน
เฮ้ย โอ้โฮ
ชิโกชิโกไปสองตัวดักหน้าเฉยโอ้ยโอ้ยมาจากไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้า
เฮ้ย
มันผลักอ่ะโอ้ที่ขับเต็มแล้วโอ้ที่ขับเต็มแรงแล้ว
เรียบร้อย
ด่วนอุบัติเหตุ
นะ
อุบัติเหตุกลางป่ายูเดต
ยูเดท
มันจะโอ้ตัวเบอเริ่ม
มันได้ว่ามันก็มีอะไรผิดปกตินะใช่ไหมไม่เชียว
โดดมา สุด ๆ
อ๋อใช่ใช่ใช่พี่เชลก็ไม่เห็นไม่เห็นเขาบอกว่าถ้าเห็นอะไรห้ามทัก
ไม่เชียว อืมวันนี้ว่าวันนี้ว่าวันนี้ว่าอากาศเย็นดีนะใช่ไหม
เออ เขาไอ้นี่เขาปิ้งไก่โอ้ดีเขาไม่ได้อากาศเย็นเขาไม่ปิ้งไก่
อ๋อ
เสียงอะไรวะโอดี
ไม่ใช่เขาฉีดไล่ยุงเหรอ?
มันเย็นมันเย็นขึ้นแปลกๆไม่ได้ยินไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นคิดคิดมากคิดมาก
โอดีโอดีเสียงอะไรวะ โอดีเสียงอะไร พี่เชลเล่าอะไรให้ฟัง
ได้ไม่เชียว
คือ เรื่องมันเกิดขึ้นเพราะว่ามีคนคนหนึ่งเว้ยขับรถตอนเด็กๆแบบโอดี้ที่อำเภอแม่สอด
อือหือ
<coughs> ผ่านทาง แบบว่าทางอ่า ถนนปิ้งงูเขาเรียกปิ้งงูป่าวะแล้วทีนี้ก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดทำให้เขาแบบว่าติดอยู่ในลูปเว้ยโอดี้นั่นไงมีคนเต้น
เฮ้ย เออ มีคนเต้นจริงด้วย
มี
กับ
มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเต้นอยู่
โอปแกมโนสายติด
อบ
ติดติด
ติดติดติด
โอ
อบประกันน้ำสายเฮ
โอปแกมโนสายเฮ้ย
มาซีรีส์
อา คือซบไหล่ใช่
อะไร อะไรใครตามมาใครตามมาอะไรทำไมมันมีมันมีเพลงมันมีเพลง
อะไร โอดี้โอดี้เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ใครกูอยาก speed กูอยาก speed กูอยาก speed
ใช่เหรอ
คุณยาย speed คุณยาย speed
เป็นไง speed ของจริงวะ
หยุดไอ อะไร ให้ทำยังไงแล้วผมต้องทำยังไงคุณยาย
เอาดิขับดีๆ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 มันแหกโค้งขับดีๆเดี๋ยวยายก็วิ่งกลับมาอีกรอบโอ้ที่ขับไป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 
ขับดีๆอยู่ ขับดีๆอยู่ คุณยายผมต้องทำยังไงผมต้องทำยังไง
ไปขับไปไม่ต้องมองไม่ต้องมองหลัง
เอาดีๆอย่าไปทักร้องเพลง
รถผมแพงคุณยายจ่ายค่าประกันด้วยเนี่ย
<coughs>
คุณยาย
เรียกประกันแม่บอกให้เรียกประกันแม่บอกให้เรียกประกัน
รีบประกันเลยเอ้ย ยายยายกลับมาแล้วยายกลับมาแล้วอ้า
เรียกมาแล้ว
ยายรถผมแพง
เออ
ยายหยุด ไอ้ยายไอ้ยายเอ้ย เอ้ย
ยาย
หยุด สามสิบล้านนะคันนี้โอ้ยแพงกว่าเดิมนะอีก
นี่ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
ขอร้องโอ้
ขอขออย่าตกก็พอโอเคเออ
เด็กเด็กหมอปลาด่วน
เหนื่อยวะ ขอไปเดี๋ยวช่วยด้วย
พี่เชลรู้ว่าคือสีมันเป็นผีที่กระจอกที่สุดเลยนะ
อืม
ถ้าใครอ่ะ
เอ้าทำไมบูลลี่อะ เอ้ย อุ้ยโอดี้
อะไรเหรอ
ทำไมมันมีเสียง
นั่นสินะคิดมาก
โอดี้
เชล
พี่เชื่อว่าเราต้องรีบ
ไม่เชล